สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เจอกันรอบที่สองแล้วนะครับรอบแรกเราก็สวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีสงกรานต์ไปแล้วในช่วงเช้าๆนะประมาณแปดโมงกว่าๆอันนี้ก็มาเจอกันรอบสองขอสวัสดีปีใหม่ไทยอีกรอบแล้วกันเผื่อใครยังไม่ได้ทักทายยังไม่ได้เจอกันในรอบเช้าๆของวันนี้นะฮะทุกคนสงกรานต์วันนี้ไปไหนกันบ้างฮะสำหรับวันแรก <laughs> เข้าใจว่าหลายคนก็ยังคงทำงานนะฮะเพื่อนๆบางคนยังคงเข้ากะเข้าเวรกันอยู่เรียกว่าเอาตังค์กันไว้ก่อนนะฮะกลับบ้านไปก็เสี่ยงโควิดนะแต่หลายคนก็รู้สึกว่าจะสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับส่ง ภาพส่งอะไรมาให้ผมดูตอนนี้กำลังได้ที่กัน <laughs> เป็นห่วงเป็นใยทุกคนเหมือนเคยนะครับยังไงก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันนะครับต้องใช้รถใช้ราในการเดินทางหรือว่าจะไปตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ save ตรงนี้ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะทุกคน ประเด็นเรื่องราวของ MotoGP ครับวันนี้เราจะมาคุยถึงอังเดรีย โดวิโซโซครับนักแข่งหมายเลขศูนย์สี่อดีตนะต้องเรียกว่าเป็นอดีตนักแข่งของ Ducati ซึ่งก็ได้สิทธิ์ในการลงทดสอบรถนะครับของ Aprilia นี่เขาเชิญโดวิโซโซมาทดสอบตัว อาร์ เอส จี พี ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ไปทดสอบกันที่สเปนครับสนามเฮเรส เรียกว่าใช้เวลาทดสอบอยู่เนี่ยสองวันนั้นนะครับเหลืออีกอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะหลังจากนั้นก็จะไปที่มูเจโลแต่ผมยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะไปมูเจโลในอิตาลีเนี่ยเมื่อไหร่กันแน่ดังนั้นคลิปรายการทั้งหมดวันนี้นะครับเราจะคุยถึงโดวี่แบบเพียวๆเลยทีเดียวนะฮะอาจจะไม่ข้องเกี่ยวกับใครหลายๆคนจะมาวิเคราะห์ถึงประเด็นนะครับว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาใน MotoGP อีกไหมในปีนี้หรือจะเป็นปีไหนๆก็แล้วแต่ แล้วก็ผลการ ซ้อมการ test นะครับช่วงที่เอารถลงไปเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างกับเวลาร่วมๆห้าเดือนนะครับที่นักแข่งชาวอิตาลีคนนี้ไม่ได้ลงไม่ได้จับรถแข่ง MotoGP เลยเนี่ยเป็นอย่างไร โดวี่ก็ให้ความเห็นอาจจะยังไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับที่ผมตามมาก็คือ เป็นตัวเลขเวลาที่ออกมาหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ย เวลาแบบนี้ทำไมมันถึงอาจจะดูห่างจากจากนักแข่งหลายๆคนถ้าเราไปเทียบกับสเตฟานบาเดลเนี่ย โดวี่กดมาหนึ่งนาทีสี่สิบจุดหกนะฮะในขณะที่เวลาของ test rider ของของเรปโซฮอนด้าเนี่ยหนึ่งนาทีสามสิบแปดกว่าๆก็เรียกว่าห่างกันร่วมๆสองวินาที มันก็แน่แหละครับในในส่วนหนึ่งเราต้องเข้าใจโดวิซิโอโซ่ด้วยนะฮะว่าเขาไม่ได้จับรถแข่งมาเนี่ย ห้าเดือนแล้วครับ ไม่ได้จับเลยคือไปจับแต่รถวิบากเราได้เห็น <laughs> ไปลงแข่งโมโตครอสส่วนใหญ่ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือเขาจับ Ducati รถแรงครับ แปด ปีเต็มๆฮะที่อยู่กับ Ducati มาเนี่ย ต้องยอมรับนะว่าเครื่องยนต์ของ Ducati นะครับใน จี พี เวอร์ชันต่างๆเนี่ยกลับกับเครื่องยนต์ของ Aprilia เนี่ย ศักยภาพความแรงเนี่ยต่างกันเยอะฮะ แล้วยิ่งเป็น Aprilia ในตอนนี้ด้วยฮะที่ลด top speed ลงไปเยอะเลยทีเดียวเนี่ย อันนี้ก็ยิ่งทำให้ โดวิอาจจะไม่คุ้นชินกับรถที่มันไม่แรงเท่าไหร่ในส่วนหนึ่งด้วยแต่ประเด็นหลักมันไม่ใช่สองอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาฮะประเด็นหลักจริงๆที่เรียกว่ามันเป็น point หลักที่โดวิเขาต้องการที่จะล้วงเอาข้อมูล แล้วก็พยายามที่จะหา setting ที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดมากกว่าจะไปเป็นตัวเลขนะ ดังนั้นเราได้เห็นในตัวเลขหนึ่งนาที สี่สิบจุดหก ในตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องไปตกใจอะไรนะฮะเพราะว่า มันมีหลายอย่างมากกว่านั้นที่โดวิเขาต้องการอยากจะรู้อยากจะทราบนะครับเพื่อที่ได้มาเป็นข้อมูลในการที่จะพัฒนาตัวแข่ง อาร์ เอส จี พี ยี่สิบเอ็ด ของ Aprilia ต่อไปหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโค้งในส่วนของ เวลาตรงนี้นะฮะสังเกตดูว่าโดวิอาจจะวิ่งวันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเมื่อเทียบกับวันแรกวันแรกนี่อาจจะซัดไปประมาณสี่สิบกว่ารอบ ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ได้เข้าใจกันหน่อยเผื่อมีมีบางคนอาจจะไม่เข้าใจผมรีบดักไว้ก่อนไง ว่าเฮ้ยทำไมโดวิกดเวลามา แบบนี้ทำไมเวลาไม่เร็วเลยนะฮะนั่นแหละการ test ก็คือการ test ครับทุกคน ยังเหลืออีกพรุ่งนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่าแผนการ test จะออกมารูปแบบไหน อาจจะเป็นว่าสองวันวันแรกกับกับวันที่สองเนี่ยอาจจะมุ่งเน้นไปไปที่ setting แล้วก็ให้โดวิซิโอโซ่ได้เรียนรู้ในในตัวรถใน character รถของ อาร์ เอส จี พี ยี่สิบเอ็ด ของ Aprilia แบบเต็มที่ซะก่อน นะ อาจจะไม่ได้ไปไปโฟกัสว่าเฮ้ยจะต้องบิด top speed ได้ขนาดนั้นขนาดนี้นะฮะแต่สิ่งที่โดวิซิโอโซ่บอกมามันก็น่าสนใจน่าตามต่อก็คือเขาบอกว่า เขาก็ค่อนข้างประหลาดใจว่ามันเป็นรถที่ขับได้ได้ง่ายนะฮะ อ่าขับได้ได้ได้คล่องมือแน่นอนว่ามันแตกต่างจาก Ducati ที่เขาเคยขับอยู่มาแปดปี นะครับ ตรงนี้อาจจะมีเหตุผลที่ยกมาสนับสนุนความคิดตรงนี้ว่าขับได้ง่ายก็ได้ง่ายขึ้นก็คืออะไรฮะ ขนาดว่าลงมาจับตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันขับได้ง่ายขึ้นทั้งที่มันก็เป็นสูบ วี เหมือนกับ Ducati นะครับที่เขาคุ้นเคย ในส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า Aprilia ในในเวอร์ชั่นนี้ล่าสุดเนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรค่อนข้างจะนิ่งมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่นักแข่ง คนเก่งของทีมเนี่ยพูดขึ้นมาเองนะครับนะฮะนักแข่งหมายเลขสี่สิบเอ็ดครับอเล็กซ์ เอสปาการโรก็เคยบอกว่ารถแข่งเวอร์ชันนี้ top speed มันหายไปเยอะมากก็จริงอยู่แต่มันได้ความนิ่งความเสถียรกลับมา โดยเฉพาะในส่วนของในโค้งเนี่ยมันทำให้เอสปาการโรนะครับสามารถที่จะ ที่จะทำเวลาได้ดีตั้งแต่ช่วงการ test สองรอบที่เกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งผลการแข่งขันในโลเซลในสองสนามนะครับเรียกว่าติดหนึ่งในสิบอ่ะนะนั่นก็คือเป้าเป้าหมายของทีมนี้นะครับเขาเขาไม่ได้มองว่าจะต้องมาต่อสู้แบบว่าวางเป้าหมายไว้สูงคือเขามองว่าแค่ให้ติดหนึ่งในสิบได้ก็โอเค ทุกคนว่าโอเคไหมมันก็น่าจะโอเคนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้เห็นอันดับของ Aprilia ซึ่งก็คงจะอ้างอิงถึงแค่เอสปาการโรคนเดียวเนี่ย จะลุ้นเข้า คิว สอง ยังยากเลยฮะ ดังนั้นก็จะไปนู่นนะครับไปสู้อยู่ประมาณ สามสี่ คันท้ายๆตลอดเลยแทบจะไม่เห็นก็หลุดมาติด top สิบเลย น้อยนะครับมีน้อย ดังนั้นถ้าเกิดว่าสองสนามนี้เขาประสบความสำเร็จตามเป้าหมายก็ถือว่าโอเคแหละนักแข่งก็คงจะ happy ทีมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเป็นไปตามแผนกันอยู่แล้วเนาะ แต่มันเป็นมาในในในแบบนี้หลายๆคนนะก็อาจจะ แอบลุ้นนะฮะว่าโดวิซิโอโซ่จะมีอะไรให้ได้ตามต่อไหม ผมเข้าใจนะครับว่าแทบทุกคนที่ดูดูฟังฟังตามๆกันอยู่เนี่ยอยากจะเห็นนักแข่งหมายเลขศูนย์สี่คนนี้นะครับกลับมาเป็นนักแข่ง MotoGP อีกครั้งหนึ่ง จริงอยู่นะครับว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการออกมาให้ข่าวนะฮะในส่วนของผู้จัดการส่วนตัวของโดวิซิโอโซ่นั่นก็คือซิโมเน่บาติสเตล่าครับ เขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆในส่วนตัวเขาเขาไม่เชื่อนะฮะว่า โดวิซิโอโซ่เนี่ยจะมีพื้นที่ให้ได้กลับมาเป็นนักแข่งในปีนี้ไม่น่าจะทันว่าอย่างนั้น นั่นก็คือเป็นเป็นเป็นความเห็นของทางผู้จัดการที่เรียกว่ามีส่วนใกล้เคียงมีมีส่วนแบบสายตรงกับโดวิซิโอโซ่มากที่สุดอยู่แล้วเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งของเราแต่ ประเด็นตรงนั้นไม่น่าจะไปคิดต่ออะไรมากมายนะครับแต่ถ้าถามว่าโดยทั่วไปเนี่ยโดวิซิโอโซ่มีโอกาสได้กลับมาลงแข่งไหมมีฮะตามสิทธิ์เนี่ยมี ก็คือมันจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือเขาจะต้องกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของ Aprilia ให้ได้ มันก็จะมีมีอยู่ก็คือเป็นในส่วนของ test rider แล้วก็เป็นส่วนของนักแข่ง เป็นในส่วนของ test rider อันนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงอยู่เหมือนกันเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า Aprilia ไม่มี test rider ครับทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ คนเก่าจะเรียกว่าคนเก่าไหมก็ยังพูดไม่เต็มปากเท่าไหร่นะเอาเรียกว่าเป็น คนล่าสุดในปีที่แล้วอย่างแบรดลีย์สมิธนะครับนักแข่งหมายเลขสามสิบแปดชาวอังกฤษเนี่ย เหมือนจะรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกันลึกๆอยู่กับกับต้นสังกัดจริงอยู่ครับว่า Aprilia เขาอยากได้สมิธนะ อ่าเขาก็พูดนะครับอย่างแมสซิโมริโอล่าเนี่ย ซึ่งเป็น big boss ของของ Aprilia ก็บอกว่า จริงๆเป้าหมายก็อยากได้สมิธในคนแรกเลยนะครับแต่เราได้เห็นอาการของแบรดลีย์สมิธนะว่าเหมือนเขาอาจจะรู้สึกน้อยๆไง ที่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นนักแข่งตัวจริง บางทีมองมุมนึงมันก็น่าสนใจครับมันมันมันน่าสนใจว่าประเด็นนี้จะมีผลทำให้เขาตัดสินใจที่จะแบบว่าแยกทางจาก Aprilia หรือเปล่า แล้วก็น่าเห็นใจเขาด้วยนั่นแหละ คือด้วยประสบการณ์ของเขาแน่นอนว่าถ้าเอาไปเทียบกับผู้ที่ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแข่งก็คือลอเรนโซ ซาวาดอรีเนี่ย นักแข่งหมายเลขสามสิบสองนะครับ โอเคล่ะซาวาดอรีอาจจะมีในส่วนของผมไม่แน่ใจนะว่าประเด็นนี้จะเกี่ยวหรือเกี่ยวกันมากน้อยเพียงใดก็คือเขาเป็นคนอิตาลี แล้วก็ Aprilia เองก็ประกาศออกมาชัดเจนนะก็อยากจะมีอิตาลียืนพื้นด้วยก็คือเขาทำทีมคล้ายๆ Ducati นะ <laughs> ดังนั้นก็เลยได้ได้เปรียบตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมจำได้ว่ามันก็ทำให้แบรดลีย์สมิธเนี่ยรู้สึกว่า เรียกว่าควันออกหูเรียกว่าฉุนเหมือนกันนะ ก็คือทาง Aprilia ก็มาบอกนะฮะว่าการที่จะตัดสินใจที่จะเลือกนักแข่งเนี่ยเขาจะไม่ได้เขาไม่ได้คำนึงถึงตัวเลขเวลาไม่ได้คำนึงถึงประสบการณ์ไม่ได้คำนึงถึงว่าใครจะฟอร์มดีกว่าไม่ดีกว่าคือถ้าผมเป็นแบรดลีย์สมิธเนี่ยผมคิดแทนผมก็ยังรู้สึกว่า ไม่แฟร์กับผมว่าจริงๆไม่ไม่เป็นความเห็นที่แบบฟังแล้วมันจี๊ดใจถ้าเป็นผมนี่แบบผมก็คงจะตัดสินใจแบบสมิธหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ทุกคนว่าไหมฮะถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ไง อาจจะบอกมามาแบบนี้คือคือเขาอยากจะเก็บแบรดลีย์สมิธไว้เป็น test rider แล้วก็ดันเด็กต้องเรียกว่าเด็กชาติเดียวกันนะนะอ่าเด็กเด็กใน control นะลอเรนโซ ซาวาโดริเนี่ยขึ้นมาเป็นนักแข่งตัวจริงสมิธก็อาจจะรับตรงนี้ไม่ได้ก็เลยตัดตัดสินใจที่จะ ไปลุยอีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งก็คือรู้สึกว่าจะเป็นการไปเปิดเป็น Racing School นะครับสอน สอนเยาวชนเนี่ยเป็นเป็นโรงเรียนสอนขับนะฮะสอนขับในหลักสูตร Racing เพื่อที่จะป้อนเด็กๆเข้าสู่วงการวงการมอเตอร์สปอร์ตประมาณนั้น นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าโดวิซิโอโซ่จะเข้ามาเนี่ยด่านแรกก็คือต้องเข้ามาเป็น test rider อันนี้ก็ น่าจะมีส่วนที่จะเป็นไปได้สูงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าจะหวังลึกๆไปกว่านั้นนะฮะก็คือ จะขึ้นมาเป็นนักแข่งเลยไหม บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลอเรนโซ ซาวาโดริเนี่ยฟอร์มก็ถึงไม่ค่อยได้เรื่องไม่ค่อยได้ความสักเท่าไหร่เลยนะฮะแบบนี้จะไหวจะผ่านหรือเปล่าอ่านะฮะ ตรงนี้ถามว่ามันมีโอกาสไหมมันมันก็มีอยู่แต่มันก็ต้องแลกมากับการฉีกสัญญา ซึ่งโหดนะฮะ คือให้ลงแข่งแค่ไม่กี่สนามแล้วฉีกสัญญาเนี่ย เราอาจจะเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือโยฮันซาโก้ใช่ไหมครับ ซาโก้ก็รู้สึกว่าลงแข่ง กับ เอ ที เอ็ม อ่ากับกับ เค ที เอ็ม <laughs> กับ เค ที เอ็ม ในปี สองพันสิบเก้าเนี่ยได้ประมาณ สิบ สิบสอง สิบสาม สนามนะก็เลยครึ่งฤดูกาลมาหน่อยนึงแล้วก็โดนลอยแพเลย แต่ซาวาโดริเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแล้วจะโดนลอยแพก่อนหรือเปล่า มันมันมันก็มีส่วนมันก็มีส่วนไม่มากก็น่าอาจจะเกิดขึ้นนะฮะหรือเขาจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฮะทุกคน มองถ้าถ้าใช้ใช้มุมมองตรงนี้ก็น่าสนใจนะว่าสมมติแบรดลีย์สมิธเนี่ยไม่เอาแล้วจะเป็นตำแหน่งไหนอย่างไรก็คือไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับ Aprilia สมมตินะ ไปแล้วโบกมือ bye bye เอาเอาลอเรนโซ ซาวาโดริที่ยังประสบการณ์ยังไม่เยอะเนี่ยมาเป็น test rider ก่อน นะแล้วก็ดันโดวิขึ้นมาเป็นนักแข่งตัวจริง ทำอย่างนี้ได้ไหม อันนี้มันก็ไม่รู้นะฮะแล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการในการในการฟังผมในตรงนี้แล้วกันนะนี่ผมก็พูดไปส่งๆไปอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดว่าสลับตรงนี้เอาโดวิขึ้นมาถ้าเกิดมองว่าเฮ้ยลองไปไป test ที่มูเจโร่แล้วเฮ้ยเหมือนว่าโดวิจะทำเวลาได้นะ อะไรเงี้ยคือที่มูเจโร่ก็แน่นอนนะครับโดวิซิโอโซ่ก็ถือว่าเป็นเป็นสนามที่เขาคุ้นเคย เขาอาจจะกดเวลามาได้ดีกว่าตอนนี้หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบได้ถ้าเกิดว่าเขาได้ไป test เนาะ หรือแม้กระทั่งพรุ่งนี้ก็ตามเนี่ยอาจจะดีขึ้นกว่าด้วยตัวเลขอะ ถ้ามาแบบนี้อ้าวมีมีลุ้นสิฮะ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ฮะก็คือ Aprilia อาจจะยังมองว่าเดี๋ยวใช้องค์ความรู้ของโดวิซิโอโซ่เนี่ยเป็น test rider นั่นแหละดีที่สุดยังไม่อาจจะต้องเป็นนักแข่งหรอกเดี๋ยวเป็นรอเป็นนักแข่งปีหน้าแล้วกันปีนี้ขึ้นไปเป็น test rider ก่อนแล้วก็ใช้สิทธิ์ wild card เอา อ่าใช้สิทธิ์ wild card ก็คือโดวิมีโอกาสที่จะได้ลงสนามจริงๆเนี่ย ก็คือประมาณสามสนามนะครับไม่เกินนี้ เอาสิฮะคือทางออกทางไหนก็เหมือน เอฟ ซี ของโดวิพอจะยิ้มได้อยู่ <laughs> แต่มันอาจจะไป ไม่สอดคล้องกับผู้จัดการส่วนตัวฮะนั่นก็คือซิโมเน่บาติเตล่าอาจจะบอกว่าไม่มีทางหรอกโดวิไม่น่าจะกลับมาทัน เห็นไหมฮะนี่เขารีบออกออกมาพูดดักไว้ก่อน <laughs> ดังนั้นจะจะจะเชื่อ ซิโมเน่ได้สักเท่าไหร่ นั่นก็ว่ากันไปไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ สำหรับทุกคนเรามองว่าอย่างไรฮะรู้สึกว่าโดวินี่มีมีโอกาสไม่ตามตามแนวทางที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังเนี่ยสองสาม สองสามเส้นทางนะครับที่จะกลับมาได้เนี่ยมีไหม คือกลับมาทางไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น test rider ไม่ว่าจะเป็นนักแข่งตัวจริงเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้ลงแข่งทั้งนั้นแหละแต่ถ้ากลับมาเป็น test rider อาจจะได้ลงแข่งไม่เกินสามสนามครับ อ่ามามามาเป็น test rider แทนแบรดลีย์สมิธน่ะ แต่แต่ถ้ามาโดนฉีกสัญญาหมายถึงซาวาดาริโดนฉีกสัญญาแล้วเอาโดวิไปเสียบแทนนี่อันนี้อาจจะได้ลง อาจจะได้ลงยาวหน่อย <laughs> ไม่รู้จะออกมาประมาณไหนอย่างไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้ก่อนนะครับว่าโดวิซิโอโซจะมีความคิดเห็นอย่างไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมามากกว่านี้ไหมนะฮะอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะครับตามสไตล์เขานั่นแหละ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะมีความคืบหน้าความชัดเจนสำหรับอีกวันหนึ่งที่ยังคงเหลืออยู่สำหรับการ test ที่เฮเลนนะครับมีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปไหมฮะมองเนาะ <laughs> หลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากับชุดแดงนะครับโดวิต้องมาในในชุดแดงสินะครับแปดปีที่แล้วเนี่ยใส่แดงมาตลอดเลยมาคราวนี้ก็อาจจะพลิกชุดสูทอาจจะแบบดูไม่ค่อยคุ้นตาสักเท่าไหร่แต่ที่สะดุดก็อาจจะเป็นเรื่องของหมวกใช่ไหมครับอ่าหมวกนี่คือเปลี่ยนจากซูมี่นะครับปกติแน่นอนว่าซูมี่ก็ต้องเป็นหมวกประจำกายของทางโดวิซิโอโซเขาอยู่แล้วแต่คราวนี้มาในโชเอะ นะครับใช้ใช้แบรนด์ของโชเอะ ก็แน่นอนฮะว่าตั้งแต่ไม่ได้เป็นนักแข่ง MotoGP แล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ต่อสัญญากับทางซูมี่ฮะดังนั้นไม่ต้องตกใจนะฮะก็คือก่อนหน้านี้นะก็คือไม่ได้ต่อสัญญาไปเรียบร้อย ดังนั้นก็เลยเอาเอาโชเอะเข้ามาใส่เอ๊ะน่าสนใจนะครับว่าถ้าสมมติว่าโดวิซิโอโซกลับมาเป็นนักแข่ง MotoGP จริงๆจะอยู่ในบทบาทไหน test rider หรือว่าจะเป็นนักแข่งตัวจริงก็แล้วแต่เนี่ย เจ้าเขาจะใช้หมวกเขาจะเลือกใช้หมวกไหน จะกลับไปหาซูมี่เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่า จะเซ็นสัญญากับค่ายไหนอย่างไร โชเอที่เขาสวมใส่ไปเนี่ยอาจจะออกรุ่นโดวิซิโอโซหรือเปล่าถ้าเกิดว่าได้ลงแข่งมันก็ไม่แน่นะฮะนักแข่งระดับหัวแถวแบบนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยตามตามลุ้นตามใจจดใจจ่อเพื่อที่จะรอดูนะฮะว่า จะออกหัวออกก้อยสำหรับเส้นทางของโดวิซิโอโซ่ในในคราวนี้ผมเชื่อนะฮะว่า เขาเนี่ยก็ยังคงยังคงมีศักยภาพพอนะครับที่จะเรียกว่า เรียกความมั่นใจแล้วก็ถ้าถ้าเขาได้กลับมาจริงๆนะ จะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะที่เขาจะล่วงไปในอันดับท้ายๆผมยังมีความเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่นะฮะจริงอยู่ผมอาจจะไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวจริงของโดวิแต่ด้วยศักยภาพผมมองว่าเขาน่าจะพอต่อสู้เพื่อที่จะพา Aprilia เนี่ยขึ้นมาช่วงชิงอันดับดีๆในช่วงกลางตารางได้อยู่ แล้วที่สำคัญก็คือรถแข่งของ Aprilia ก็เหมือนจะเหมือนจะตกผลึกขึ้นพอสมควรหมายถึงว่ายกระดับขึ้นได้เยอะจากการที่พวกเขาเป็นเป็นทีมหนึ่งในทีมก็คือ เค ที เอ็ม อีกทีมหนึ่งนะที่สามารถอัปเกรดสามารถที่จะทำเครื่อง ทำรถคันใหม่ได้ซึ่งมันไม่เหมือนกับทีมโรงงานค่ายอื่นนะครับที่ถูกกฎของดอนน่าเนี่ยล็อกสเปคกันไว้อ้าวน่าสนใจน่าตามต่อนะครับอยากฟังความเห็นของทุกคนหน่อย เอฟ ซี ของโดวิซิโอโซ่หรือคุณจะเชียร์หรือไม่เชียร์เขาอย่างไรก็แล้วแต่ เรียกว่าเกมคราวนี้การเดิมพันครั้งนี้จะออกมารูปแบบไหนอย่างไร Aprilia แน่นอนผมว่าเขาอยากได้โดวิซิโอโซ่แบบใจเต้นรัวๆแล้วล่ะแต่โดวิจะพอใจกับศักยภาพของรถหรือเปล่าหรือการเจรจาแต่ผมขอย้ำนิดนึงนะครับว่าอาจจะมี อาจจะมีสื่อจากต่างประเทศหลายๆสื่อที่เป็นสื่อชื่อดังทั้งหลายและอาจจะวิเคราะห์มาแบบนั้นแบบนี้ณตอนนี้ยังคงเป็นแค่ข่าวลือนะฮะยังไม่มีการเซ็นสัญญาครับ อ่าแต่จะเซ็นหรือไม่เซ็นเนี่ยมันอาจจะเซ็นก็ได้หรือไม่เซ็นก็ได้ อย่างที่ผมบอกไปนะมันยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยแต่ในตอนนี้ยังไม่มีการเซ็นอย่างเป็นทางการนะฮะ Aprilia ยังไม่ได้ออกมายืนยันโดวิซิโอโซ่ก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันอย่างไรก็ รอลุ้นกันไปเสียก่อนนะฮะสำหรับใครที่ลุ้นที่เชียร์ที่เอากำลังใจช่วยนักแข่งคนนี้อยู่นะฮะทุกคนโอเคนะครับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนพรุ่งนี้ยังคงเหลือสงกรานต์อยู่อีกก็พรุ่งนี้สิบสี่ สิบห้าโอ้ยาวนะครับอีก สองสาม วันเลยทีเดียวยังไงก็ขอให้เที่ยวสงกรานต์ด้วยความสนุกสนานกันนะครับพรุ่งนี้มาเจอกับคลิปรายการปกติเช่นเคยลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ